น่ะเอามาเก็บไว้ที่เดิมกันบ้างดิ
ขอโทษขอโทษตาเธอลอยเธอไม่กล้าเธอจ้องตาเขาเลย
วิ่งเองนะวิ่งเองนะเอาให้เต็มนะ
ไม่จริงเหรออะไรอย่างงี้ จ้องตาแต่ละคนเลยค่ะเอาทีละคนก่อนนะทีละคน
เฮ้ยเอาของไปกันนะเก็บเอามาไว้ที่เดิมกันบ้างดิหาไม่เจอ
โอ้โหเต็มเลยอันนี้
พูดให้มันดีๆบ้างได้ไหมหน้าตาเนี่ยออกตลอดเลย
อีเนี่ย ขำขำ
เขาไปเก็บแล้วตัวเองเคยเห็นบ้างไหมวางไว้น่ะไปดูซะก่อนก่อนจะว่าคนอื่นอ่ะ
รูปหน่อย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  รูปหน่อยรูปหน่อย
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
ใช่ใช่ใช่
เหมือนเดิมเลยค่ะ
เฮ้ยเอาของอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่อิ๋วไม่กล้ากับพี่อิ๋ว
รู้จักนี่พี่อิ๋วรู้จักพี่
มันไม่กล้า ร้องไห้
จ้องหน้าจ้องหน้า จ้องหน้า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เอาละ
ผมว่าคนดูอาจจะต้องเงียบนิดนึง
ช่วยสงบนิดนึง
เท้าเอวด้วย
เฮ้ยเอาของไปเอามาเก็บที่เดิมมึงดิหาไม่เคยเจอเลยเนี่ย
ทำไมเรา ขี้ลืมแล้วว่า จำอะไรก็ไม่ค่อยจะได้ ก็ ก็พี่ขี้ลืมอะเนาะแล้วก็ จะพยายาม ที่จะเก็บให้ได้อย่างที่อ้อต้องการ จะ ขอโทษขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆเดี๋ยวก็ข้างหน้าจะพยายามนะขอโทษ พี่ ยังแก้ตัวเองไม่ได้สักทีนึง
จะร้องไห้แล้วแหละ
จะน้ำตาร่วง ส่งให้
อ๋อตั้งแกหน่อย สูดลมหายใจลึกหน่อยอ้อ
เฮ้ย เอาของไปอะเอาไปเก็บไว้ที่เดิมมึงดิหาไม่เคยเจอเลย
อ่าใช่ช่วยเขาพยายามทำอยู่พี่นัทพยายามทำอยู่นี่พี่นัทเขา in the role เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เราอาจจะช่วย support เขานิดนึงเพื่อให้เขาได้สัมผัสว่าถ้าเขาเข้าไปเข้าใจความรู้สึกความต้องการยังไงนี่ขออีกรอบด้วย
เฮ้ย เอาของไปอ่ะเอามาเก็บไว้ที่เดิมมึงดิหาไม่เคยเจอเลย
ก็ผิดนะแต่ว่า ทำไมต้องพูดกันแบบนี้อะ พูดกันดีๆก็ได้เราก็รู้สึกเหมือนกันนะ ก็รู้สึกผิดแหละ แต่ว่า ลึกๆเราก็อยากให้พูดดีๆอ่ะ ก็มีความรู้สึกเหมือนกัน คำพูดนะมันทำร้าย ความรู้สึกมากเลย ไม่มีใครอยาก ให้เป็นแบบนี้หรอก
เมื่อกี้ก็คือเท่าที่ฟังก็คือพี่นัทรู้สึก เจ็บเนาะคำพูดมันทำให้เราเจ็บ แล้วเราก็อยากได้รับการ แบบ ความใส่ใจ นั่นแหละค่ะไหนลองพูดประโยคแค่นี้ค่ะ เจ็บเนาะเรารู้สึกเจ็บอะแล้วแบบอยากให้ใส่ใจกันบ้างเนี่ย
ก็เจ็บนะแต่ ใส่ใจความรู้สึกกันมาก
นิดเดียวใส่ใจความรู้สึกกันบ้างเนี่ยมันยังเหมือนพุ่งกลับไปที่เขานะสมมติถ้าเราอยู่กับตัวเรา เราอยากได้ความใส่ใจบ้างเนี่ยค่ะมันจะเป็นการที่แบบกลับมาที่ตัวเองลองพูดแบบปิดอ้อปิดอ้อไปก่อนแล้วก็ว่า เอ้ยรู้สึกเจ็บอะ อยากได้รับความใส่ใจอะเห็นเรามีคุณค่าบ้างอะค่ะในการพูดจากับเราเนี่ยค่ะ
ก็ รู้สึกเจ็บนะ ก็ใส่ใจความรู้สึกกัน นิดนึงก็ได้
เฮ้ย เอาของไปอะเก็บมาไว้ที่เดิมมึงดิหาของไม่เคยเจอเลย
พี่เห็นใจอ้อนะอ้อเหนื่อยมาแต่เช้าเลยหาของไม่เจอเอาอย่างนี้ อ้อหาอะไรไม่เจอบอกพี่เดี๋ยวพี่ช่วยหา
ในนี้ถ้าสมมติเราช่วยเขาหาค่ะเหมือนเขาอยากเราได้ยินว่าเขาอยากได้รับความช่วยเหลืออย่างนี้ไหมคะ เขาอยากได้อะไรเอาสั่นหัวอีก แล้วคิดว่าเขาอยากได้อะไรคะ
อ้าว
ถ้าสมมติเราเก็บของเป็นที่อะค่ะเราได้อะไรคะความเป็นระเบียบเรียบร้อย หรือการทำงานที่มีประสิทธิภาพความรวดเร็วอะไรอย่างนี้ไหม เนี่ยแหละลองเดาเขาอะค่ะ อ๋ออยากได้ความเป็นระเบียบเรียบร้อย งานจะได้มีประสิทธิภาพ
มีเข้าใจเขา
อยากได้ความรวดเร็วด้วยไหมอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคพี่เข้าใจ อ้ออยากให้เรียบร้อย ไม่อยากให้ของหายใช่ไหม
กายเขายังไม่เปลี่ยน แสดงว่าเรายังไม่เข้าไปข้างในใจเขาอะค่ะ เห็นกายเขาเนาะเขาไม่แวบอะเขาไม่ปิ๊งวาบ อ่าอ่า
มันนุ่นลองจินตนาการว่าเราเป็นเขาอะ
เออเรารู้สึกอะไร
ถ้าของมันเรียบร้อยอะมันได้อะไร ถ้ามันอยู่กับที่กับทางมาแล้วเจอของเนี่ย
เออพี่เข้าใจอ้อไม่อยากเหนื่อย
นะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าพี่เข้าใจอ้อไม่อยากเหนื่อยอะค่ะพูดตรงไปเลยค่ะอ้อรู้สึกเหนื่อยใช่ไหม
อ้อรู้สึกเหนื่อยใช่ไหม
เอออยาก
อ้ออยากให้ทุกคน ช่วยกันอะ
อืม อ้อรู้สึกเหนื่อยใช่ไหมอ้ออยากให้ทุกคนเก็บของให้เป็นระเบียบ
อะไร มาแล้วจะ จะขายแล้ว
มันเหมือนได้ยินแบบว่าเพราะว่าอยากได้รับความร่วมไม้ร่วมมืออะค่ะ ไม่ใช่ว่าเป็นหน้าที่เขาคนเดียวอะ อันนี้ใช่หรือเปล่าไม่รู้ ไม่น่าจะใช่ดูหน้ามันแล้ว
ดูแล อ๋อ
สมมติถ้าเอากระเป๋ามาไว้ที่อ้ออะอ้อได้อะไร ดูแลของ เวลาจะเอาของกลับมานึกถึงอ้อ แต่พอจะคืน ไม่นึกถึงตรงนี้
ใส่ใจอยาก
ใส่ใจไหมใส่ใจ
ให้ความสำคัญ
ให้ความสำคัญกับ
นั่นนั่นเห็นไหม ยอมรับแล้ว
อ้ออยากให้ทุกคนใส่ใจเอาของอ้อไปแล้วเอามาคืนใส่ใจของของอ้อใช่ไหม
เห็นความแตกต่าง ใช่ไหมข้างในเป็นไงข้างในเป็นยังไง ข้างในรู้สึกยังไง
ก็เลยรู้สึกว่าเออเนี่ยเขาของเราไปนะแล้วกลับมาคือเขาเรียกอ้อ พี่เอาของมาให้นะอ้ออยู่ตรงนี้นะคืออ้อ อย่างเงี้ย อ้อ คือไม่ใช่ วางโดยที่แบบ วางไว้โดยที่แบบไม่มีคำว่า
อืม
อ้อแล้วคือแบบของว่าอยู่ตรงนี้นะคือพี่เอามาให้แล้วนะบางทีแบบมันไม่มีอย่างนั้นนะคะ
ถ้ามีอย่างนั้นมันสำคัญกับเรายังไง
คือ อย่างน้อยเออเอาตรงนี้ไปนะหนูได้รู้แล้วว่าของกลับมาของหนูกลับมาแล้วไม่คือหนูจะได้ไม่ต้องไปหาอีก
สนใจการรับรู้ของอ้อ
รับรู้อ่ะ อยากให้เขาพูดสื่อสารอ่ะอยากให้เขาสื่อสารกับเราอ่ะให้เรารับรู้อ่ะ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็วางไว้อ่ะ เอาพี่บุตรอยากช่วย
มันมาก มันเหมือนมากกว่าการสื่อสาร
เออเนาะ มันให้ความสำคัญใช่ไหม ให้ความสำคัญเขาอ่ะ
ใช่หรือเปล่าต้องเช็คอ้ออะ มันไม่ใช่แค่บอกแต่มันการเรียกบอกว่าอยู่นี่อยู่ตรงนี้เนี่ยมันแสดงว่าเฮ้ยเห็นความสำคัญของของฉันแล้วก็ฉันด้วย
ตอนที่มาเอาไปก็
เรียกชื่อเรา
อ้อยืม หน่อย หนูหยิบให้บอก เลยหนูหยิบให้แต่พอตอนจะมาเอาคืน
ไม่เห็นความสำคัญของเรา
ก็เป็นการที่ว่า
เข้าใจใช่ไหม
มาวางไว้ในห้องหนูแหละแต่มันไม่ได้เป็นการ
ไม่สนใจละ ไม่ให้ความสำคัญกับเราแล้ว
ก็คือ
เดี๋ยวช่วย
ให้ความใส่ใจของการยืมของอ้อแล้วบอกอ้อว่าเอามาคืนแล้ว
ยังไงนะ
เออใช่ไหมมีตัวตนเออ
ใช่ใช่เหมือนที่บุตรพูดอะค่ะ
มีเจ้าของ
มีตัวตนขอบคุณค่ะ
ให้มีตัวตน
ให้เรารู้สึกมีตัวตน
อืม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 
เนี่ยเราช่วยกันหา สำหรับเขาแล้วจริงๆแล้วคือการมีตัวตน
เออเออเออเขาต้องการความมีตัวตนให้ความสำคัญกับตัว
การให้ความสำคัญ
การให้ความสำคัญกับตัวอ้อ
เขา อ่าอ่า
ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยอันนี้สำคัญมากนะ ผมรับรู้ได้อ่ะ มันไม่ใช่แค่การบอกหรือการอะไรอย่างเงี้ย เออ
ใช่หนูเข้าใจเพราะว่า ชีวิตอยู่กับกระทิงเยอะ